สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาห่อกล้วยนะคะห่อกล้วยหอมทอง นี่คือกล้วยที่เราซื้อมาค่ะยังเขียวๆอยู่แล้วก็คืนเดียวนะคะคืนเดียวเหลืองแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาห่อนะคะห่อกล้วยหอมทองไว้กินอีก อาจจะไว้กินอีกสามวันถึงห้าวันนะคะเพื่อนๆอันนี้แค่คืนเดียวนะคะตื่นเช้ามาก็ โลดควรนะคะ คือสุกแล้วนะคะสุกแล้วเตรียมกินได้เลย แต่เราเสียดายนะคะเสียดายเราวันนี้เราอาจจะกินไม่หมดนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็ เก็บมาห่อไว้นะคะห่อใส่ถุงพลาสติกไว้นะเพื่อนๆแล้วก็เข้า ตู้เย็นนะคะทำความเย็นนะคะเพราะว่าบ้านเรามันร้อนเนาะไม่ใช่ห้างสรรพสินค้านะคะที่จะเขาจะเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้เรา สุกเต็มที่เพื่อนๆสุกเต็มที่พร้อมจะกินหมดใน วันเดียวนะคะแต่เราก็จะเก็บไว้อีกกินวันต่อไปเพื่อนๆโล้นขวนแล้วนะคะ คือเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะเราก็มาตัดเพื่อนๆตัดให้เหลือขั้วนะคะขั้วที่ ติดออกมาติดนั้นเราก็ตัดทิ้งเพื่อนๆที่ดำๆนะคะดำๆนี่คือ อาจจะใส่ยานะคะให้สุกนะคะแต่อันนี้เป็นกล้วยบ้านๆนะคะเพื่อนๆกล้วยบ้านๆที่เราซื้อมา ทีนี้เราก็มาลงในน้ำนะคะเพื่อนล้างนะคะล้างกล้วย ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งค่ะช้อนหนึ่งแล้วก็ ล้างน้ำ ทำให้สะอาดนะคะทำให้ผิวกล้วยสะอาด พร้อมที่จะเก็บไว้กินอีก สามวันนะคะเพื่อนสามวันถึงห้าวัน เปลือกไม่ดำนะคะเปลือกไม่ดำเพราะว่าเราจะ ล้างก่อนเพื่อนๆล้างให้ผิวเขาสะอาดก่อนนะคะ ล้างให้ผิวสะอาด ด้วยแช่น้ำเกลือไปหนึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะแล้วก็เช็ดออกค่ะเช็ดออกด้วยซับออกด้วยผ้านะคะหรือว่า กระดาษนะคะ ซับออกค่ะซับออก ให้ผิวเขาเกลี้ยงๆนะคะ เขาจะมียางกล้วยนะคะยางเช็ดออกให้สะอาดค่ะเพื่อนๆเพราะว่าเขามียางเนาะมียางกล้วยแล้วก็มีฝุ่นเพื่อนๆฝุ่น เยอะเลยค่ะ เช็ดออกให้สะอาดแล้วก็เตรียมถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็วางลงให้แห้งสักประมาณห้านาทีนะคะก็แห้งแล้วก็ ถุงพลาสติกนะคะถุงพลาสติกห่อเข้าไปแล้วก็หมุน หมุนแล้วก็ใช้สกอตเทปนะคะหรือว่า ใช้ถุงแรปอาหารนะคะแรปอาหารก็จะปิด ปิดหัวปิดท้ายเพื่อนๆปิดหัวปิดท้ายแล้วก็ เข้าไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนเนาะ ไม่ใช่เหมือนห้างสรรพสินค้านะคะ อันนี้เข้าเข้าทางหัวทางขั้วก็ได้นะคะ เก็บไว้กินอีกห้าวันนะคะ เพราะว่าเราวางไว้เราอาจจะกินหมดนะคะ เปลือกดำก็จะกินหมด เอาออกมาก็จะเปลือกก็คล้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ ไม่เสียคุณค่าทางโภชนาการนะคะ ทางอาหารทางผลไม้นะคะ กินได้นะคะเพื่อน ห้าหกลูกนี้เราอาจจะกินหมดในวันเดียวนะคะ แต่ถ้าเราห่อไว้ก็จะกินได้อีกนะคะ อีกห้าวันเราอาจจะออกมากินอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้เราอิ่มแล้วนะคะ ผลไม้เยอะนะคะเพื่อนๆ กล้วยหอมทองนะคะ กับกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยต่างๆ ก็จะสามารถห่อเข้าในตู้เย็นได้เพื่อนๆ เพราะว่าถ้ากินไม่หมดก็จะ ทิ้งนะคะ อาจจะทิ้งเพื่อนๆ ห่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไว้ในตู้เย็นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ถุงแล้วก็เข้าในตู้เย็นขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ